สวัสดีครับนี่ร้าน Run Alarm นะครับมาอันนี้เห็นรถไหมครับเท่มากเลยนะครับคนก็เท่รถก็เท่นะครับและบางคนนะครับเห็นหน้าตาอาจจะคุ้นๆนะครับแต่สีไม่คุ้นเลยนะครับเพราะอะไรครับรุ่นนี้คือ Z แปดร้อย สีใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันสิบหก นะครับนะฮะนะฮะสีดำครับดำแดงนะฮะสวยมากเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นรถของคุณบอยนะครับคุณบอยครับไม่ทราบว่าที่นี่เรามาเจอกันตรงที่ไหนครับเนี่ย
อ่าสวนพฤกษศาสตร์สระบุรี
โอ้อยู่สระบุรีนะครับวันนี้ Run Alarm มาให้บริการถึงสระบุรีเลยนะครับนะครับคุณบอยสนใจนะครับก็มาติดรุ่นท็อปเลยนะครับใช้บริการของเรานะครับรุ่น ทูเวย์ นะครับเรามี ทูเวย์ แบบนี้สองตัวอยู่ที่คุณบอยตัวหนึ่งอยู่ที่ผมตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต test อย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับพอใกล้จะมืดแล้วนะครับอันนี้ก็คือการล็อกนะครับเวลาใครโดนรถนะครับเห็นไหมครับมันแจ้งเตือนที่รถแล้วก็แจ้งเตือนที่เรานะครับประมาณห้าวิหยุดแล้วจะไม่ได้ร้องเยอะนะครับก็คือเป็นการปึ๊บเตือนเขาก่อนนะครับแต่ถ้าเขาไม่เชื่อยังโดนรถเราต่อเนื่องมันจะร้องแบบนี้ครับยาวเลยยาวแบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับเป็นการไล่เขาเลยนะครับเพราะว่าเราเตือนดีๆแล้วเนี่ยไม่เชื่อเรานั่นเองนะครับแล้วก็คือกดร้องเลยไล่ยาวเลยสิบห้าวินาทีแต่ถ้าเผอิญเราอยู่ในหน่วยงานราชการนะครับไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังเราสามารถเลือกในโหมดปิดเสียงได้เวลาใครโดนรถเราเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยมันจะมีแต่ไฟขึ้นแต่เสียงน่ะมันจะมาดังเตือนเราที่รีโมทนะครับระยะการแจ้งเตือนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับแต่ถ้าเราปิดเสียงอยู่หลายคนยังกังวลนะครับว่ารถมันจะหายไหมว่าไฟมันขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าโจรคิดจะขโมยมันก็จะมาแทงรูกุญแจเราครับพอเขาแทงรูกุญแจครับระบบเราจับได้มันจะตัดนะครับแล้วก็ดีดเป็นเสียงขอความช่วยเหลือเลยแล้วก็ตัดการสตาร์ทนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณบอยช่วยขันแล้วก็สตาร์ทของรถเลยฮะรถมันก็ร้องนะอ่าโอเคครับติดเลยครับสตาร์ทติดไหมครับคุณบอย
ไม่ติด
ไม่ติดนะครับอ่าอันนี้กุญแจรถเราเองนะครับยังสตาร์ทไม่ติดนะครับกุญแจผีตัวทีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับลืมไม่ได้เลยนะฮะปลอดภัยแน่นอนนะครับไร้กังวลนะฮะโอเครูมันเสียบยากนิดนึงนะฮะมันแน่นอ่านะฮะก็คืออันนี้เป็นการป้องกันนะครับก็คือการขโมยเราป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาแทงรูกุญแจเราได้จะเอารถเราไปได้นะครับไม่มีทางนะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถเอ่อเวลาเราเข้าห้างครับเข้าห้างเสร็จแล้วคอดึงกุญแจนะครับไปทำธุระในห้างเสร็จออกมาหารถไม่เจอมีตัวช่วยครับกดสี่ครั้งไว้ครับรถมันจะร้องขึ้นมาเห็นไหมฮะอ่าพอเราเจอแล้วเราก็ปลดล็อกแล้วก็ขึ้นรถเราได้เลยนะครับเพราะว่าสมัยนี้เป็นกันเยอะนะฮะเพราะว่าบางทีเข้าไปรีบเข้าออกมาจำไม่ได้ว่าอยู่เสาไหนนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งนะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถตั้งระดับความเซนซิทีฟได้ถึงห้าระดับได้ที่รีโมทเลยนะครับอ่าก็ตัวนี้ก็คือการตั้งก็มันสับสนนิดนึงเดี๋ยวไว้เจอตัวเดี๋ยวผมสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับรุ่น Z แปดร้อย เราก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับนะอันนี้ก็คือบอกกับคุณบอยไปเรียบร้อยละมาสัมภาษณ์คุณบอยดีกว่าสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับ
คุณบอยครับไม่ทราบว่าคุณบอยนี่ทราบช่องทางของ Run Alarm จากช่องทางไหนครับ
อ่าตามเพจรถต่างๆ แล้วก็ใน YouTube ครับ
อ่าตามเพจรถต่างๆครับอ่านเจอแล้วก็ตามดูกลับเข้าไปดูใน YouTube ด้วย
ครับ
นะครับดูแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ปลอดภัยครับ
อ่ารู้สึกปลอดภัยรู้สึกชอบก็เลยเรียกใช้บริการใช่ไหมครับแล้ววันนี้ครับได้ใช้บริการเองแล้วนะฮะได้รู้และดูดูแล้วตัวเป็นๆและป้องกันรถเราได้ยังไงรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้น
อ่าปลอดภัยขึ้นแน่นอนแล้วก็ได้เหมือนในคลิปเลยไหมฮะ
เหมือนในคลิปเลยครับ
เหมือนในคลิปเลยนะครับอ่านะฮะแล้วก็ฟังก์ชันพิเศษนะครับที่ผมบอกอยู่ตอนท้ายเสมอๆเลยว่ามันเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับลูกค้าอ่าคุณบอยทราบไปละมันพิเศษไหมครับ
พิเศษครับ
อ่าพิเศษแล้วชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ่านะครับเห็นไหมครับก็คือมันพิเศษจริงๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าจริงๆนะครับแต่ผมก็คือขออนุญาตไม่เปิดเผยว่าเป็นอะไรนะครับคืออยากอยากทราบจริงๆก็คือจะต้องมาเรียกใช้บริการกันจะได้รู้นะครับอ่ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอยมากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ Run Alarm นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับกับรุ่น Z แปดร้อย นะครับอยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพลองติดต่อสอบถามมาได้ที่ Run Alarm นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หกหรือติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันครับ R U N A L A R M ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณบอยมากครับสวัสดีครับ